สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขัน คว้าศึกท่อน้ำไทย รวมพลคนสมุยเกียรติเพชรประจำวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 นะครับมวยรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินครับเริ่มแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกาแล้วก็ถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 ในเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเช่นกันครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากแฟนหมัดมวยสำหรับสายลุ้นสายเชียร์นะครับชอบลุ้นชอบเชียร์อยากหาที่ออกตัวบางทุนนะครับมวยพักยก 118 ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลยราคาเดียวกันกับเวทีดีที่สุดในชั่วโมงนี้ครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยส่งตรงราคาจากสนามมาให้แฟนหมัดมวยได้ลุ้นได้เชียร์กัน สนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก 118 เพียงแอดไลน์ไปที่ @pk118 นะครับมีแอดนำหน้าด้วย @pk118 ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นคืนยอดเสียให้กับสมาชิกทุกท่านทุกคน 5% ทุกสิ้นเดือนครับ ไปดูกันที่คู่แรกครับพิกัด 118 ปอนด์ประกายเพชรเล็กทรงเดชรถบ้าน เจอกันกับเจ้าขุนทองตอเพชรตะวัน ประกายเพชรทรงเดชรถบ้านครับอายุ 18 ปีสูง 165 เซนติเมตรมวยจากอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว เป็นมวยประเภทบู๊ดุดันขยันออกอาวุธนะครับไม่มีเชิงครับเปิดเกมเดินหน้าท้าแรกท้าชนเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรง บู๊สู้หัวใจเกินร้อยแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดตลอดฟอร์มหลังครับชนะคะแนนซุปเปอร์เจ๋งสอลุงศักดิ์ที่ราชดำเนินครับ 3 กันยายน 2566 118 ปอนด์ แล้วก็ชนะคะแนนมูซูโดเพชรเกียรติเพชรที่ตะวันนาบางกะปิครับ 8 เมษายน 2566 ต่อยไว้ 118 ปอนด์คู่ชกครับเจ้าขุนทองตอเพชรตะวันอายุ 31 ปีสูง 165 เซนติเมตรมวยอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์เดิมๆก็เจ้าขุนทองนอสีพึ่งนะครับมวยเก๋าเกมต่อยมานานกระดูกประสบการณ์สูงนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องดักเตะดักต่อยแม่นคมวงในปั้มตีดีหมัดต่อยหมัดแรงฟันศอกคม ฟอร์มหลังครับชนะนอกยก 3 เพชรพิชิตชัยนายกเอท่าสลาที่ตะวันนาบางกะปิ 29 กรกฎาคม 2566 117 ปอนด์ก่อนนั้นแพ้คะแนนให้กับลูกขวัญสจเหว่าแปดริ้วหรือว่าซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่ราชดำเนินครับ 14 ธันวาคม 2559 นะครับก่อนจะหายไปแล้วกลับมาเคลื่อนไหวไปแล้วครับทัศนมุมมองผมคืนนี้ชอบไปที่ความเก๋ากระดูกประสบการณ์ของเจ้าขุนทองตอเพชรตะวันน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะประกายเพชรเล็กทรงเดชรถบ้านไปได้ครับ คู่ที่ 2 พิกัด 111 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างศิลาชัยสอทอแมนเมืองระยองเจอกันกับฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวพิกัด 111 ปอนด์ ศิลาชัยสอทอแมนเมืองระยองครับมวยจากอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองอายุ 16 ปีสูง 169 เซนติเมตรประเภทมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในวงนอกเตะต่อยแม่นคมวงในปั้มตีแข็งแกร่งคีบค้ำดันแทงดีหมัดศอกคมฟอร์มหลังชนะคะแนนก้องเมืองไทยสพอมรที่ราชดำเนินครับ 17 กันยายน 2566 111 ปอนด์ แล้วก็มีชนะน็อกยก 2 สายนาทีสอลงโลดที่ราชดำเนินครับ 9 กรกฎาคม 2516 110 ปอนด์ส่วนคู่ชกฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวอายุ 17 ปี 270 เซนติเมตร มวยจากจังหวัดสงขลาซ้อมสนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ครับ มวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ต่อยหมัดฟันศอกแรง วงในค้ำขวาคอปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ เป็นแฝดน้องของฉลามทองฟอร์มหลัง แพ้คะแนนศักนาคาอบจนครพนมที่ช่องเจ็ดสี 5 มีนาคม 2566 105 ปอนด์แล้วก็เสมอกับแสนไกลโรงเรียนผู้วิทยาที่ราชดำเนิน 13 พฤศจิกายน 2565 104 ปอนด์มุมมองผมคู่นี้ชอบที่ศิลาชัยสอทอแมนเมืองระยองนะครับครบเครื่องอาวุธหนักแรงกว่าจะชนะฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาว คู่ที่ 3 แดนกาหลงสอเดชพันธ์เจอกันกับ1ผู้สิงห์วอเทคโนปู่สวงพิกัด125 ปอนด์ แดนกาหลงสอเดชพันธ์นะครับมวยจากสตูลซ้อมค่ายมวยสอเดชพันธ์เป็นหลานชายของสารวัตรเชษฐ์ครับอายุ 17 ปีสูง170 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินหน้า ท้าแลกท้าชนนะครับเตะหนักต่อยแรง วงในล็อกลัดตีเหนียวฟันศอกคม ฟอร์มหลัง แพ้คะแนนไข่มุกขาววอจักรวุฒิที่ช่องเจ็ดสี 13 พฤษภาคม 2566 128 ปอนด์แพ้นอกยก 4 นิเชาเอราวัน ในศึกรวมพลคนสมุย เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2566 130 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรบัวขาวสิทธินายกเสรีที่ ตะวันนาบางกะปิ 11 มีนาคม 2566 127 ปอนด์ คู่ชกครับ1ผู้สิงห์วอเทคโนปู่สวง 21 ปี 172 เซนติเมตรมวยศรีสะเกษซ้อมวอเทคโนปู่สวง มวยเข่าคีบค้ำดันแทงดีมีทั้งวงนอกมีทั้งวงในนะครับ ฟอร์มหลังแพ้คะแนนเพชรบัวขาวศิษย์นายกเสรีที่ตะวันนาบางกะปิ 2 กันยายน 2566 123 ปอนด์ชนะนกยก 3 สิงห์คลองตัน น้ำดื่มหมี 77 ที่ช่องเจ็ดสี 23 กรกฎาคม 2566 125 ปอนด์ชนะคะแนนเพชรไสทองสจเล็กเมืองนนท์ที่ตะวันนาบางกะปิ 27 พฤษภาคม 2566 123 ปอนด์มุมมองผมคนนี้ชอบที่ 1 ภูสิงห์วอเทคโนปู่สวงนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าวงในแข็งแกร่งแข็งแรงจะชนะแดนกาหลงสอเดชพันธ์ครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกครับต่างศึกต่างสายนพเดชช5พยัคฆ์เจอกันกับไคโตะวอวันชัยพิกัด127 ปอนด์นพเดชช5พยัคฆ์ครับมวยสุรินทร์ซ้อมช5พยัคฆ์ปีนี้ 21 ปีสูง166 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆ 63 กิโลเป็นมวยเข่านะครับเดินเตะเตะนำต่อยตามนะครับหลักเหลี่ยมเข่าดีหมัดต่อยแรงบู๊สู้ตลอดดุดันไปแข็งแกร่งฟอร์มหลัง แพ้คะแนนเพชรบุญชอบสพระราชราชดำเนิน 17 กันยายน 2566 127 ปอนด์แพ้คะแนนพลังบุญหมวดดับลำปางราชดำเนิน 19 กรกฎาคม 66 128 ปอนด์ชนะคะแนนแสนเอกหนุ่มบางกะดีที่ดอนเมืองครับ 12 มิถุนายน 2566 128 ปอนด์ส่วนคู่ชกไคโตะวอมันชัยนักมวยชาวญี่ปุ่น ไปซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับ 25 ปี 170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโล ประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่อง เตะหนักต่อยแรงนะครับ เปิดเกมเดินชนเข่าในเหนียว แทงยัดไส้แรงต่อยหมัดฟันศอกคมใจสู้บู๊ตลอด ชนะนกยก 2 เพชรทรงพล บัญชาเมฆในศึก RWS 12 สิงหาคม 66 125 ปอนด์แพ้คะแนนผัดแพ้ชนะคะแนนกับเฉียบขาดปอพงสว่างที่ลังสิตนะครับคนละครั้ง ฟอร์มนี่คือฟอร์มหลังของทั้งคู่นะครับทัศนมุมมองผมคู่นี้ชอบไปที่ไคโตะวอวันชัย ถึงแม้ว่าจะเป็นนักมวยต่างชาตินะครับ แต่นะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ต่อยมานานกว่า จะชนะนพเดชช5พยัคฆ์2ตัวฝาก 2 ตัวชอบครับ ให้ไปที่ 1 ไคโตะวอวันชัยในคู่เอกนะครับ ตัวที่2นะครับให้ไปที่ศิลาชัยสอทอแมนเมืองระยองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ